ไอติม Dairy Queen ครับ หลายคนคงเคยกินเรียบร้อยไอติม Dairy Queen Blizzard ทุกครั้งที่พนักงานเสิร์ฟก็จะทำอะไรครับ คว่ำ ซึ่งมีใครเคยสงสัยไหมว่าไอติม Blizzard เนี่ย มันคว่ำได้นานเท่าไหร่ กี่นาที กี่วินาที วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันกับไอติม Dairy Queen
เนี่ย
Blizzard 50 บาทนะครับ จะไปซื้อไอติม Dairy Queen Blizzard รส original ต้องเป็นโอริโอเท่านั้น
เอาแก้วใหญ่เลย
แก้วเล็กก็พอเปลือง
มันน่าจะเที่ยวเลยแก้วใหญ่แก้วเล็กเอา
ไม่รู้อะไรของมัน เอออยากได้กล้องตัวนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่ากวน
อย่าต้องสั่นนะต้องสั่น
อย่า เออ มึงอย่าเข้ามาใกล้สิ
ได้มาแล้วไอติม ตามมา
หามึง มึงนี่นะ
ตอนนี้จะมา test ว่ามันจะได้นานเท่าไหร่นะ เริ่มเดี๋ยว จับเวลา
อ่ะ
ถ่ายไงนี่ดูถ่ายซูมไอติมซูมไอติมอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ10 วิแล้วครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น10 วิแล้ว10 วิแล้ว ไอติมหายไปอย่างรวดเร็ว จริงๆมันน่าอยู่ได้นานกว่านี้แต่ว่าเพราะไอ้คนกล้องตากล้องเนี่ยมันเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้
เอาไม่ต้องเกี่ยวกูด้วยวะ
ไอติมเลยหายไป เหนือแต่ ช้อนกูก็ไม่มี25 บาทกูถ่ายได้แค่นี้คุย